สวัสดีครับ วันนี้มาเอาชุดฟังในบ้านนะครับ มารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น ซับ10 นิ้ว 180 นะครับ กลาง 6.5 แหลมจาน 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดไฟ 3 ระบบนะครับ แล้วก็ ตู้เป็นตู้ไม้แท้นะครับ งานทำสีระเบิด แล้วก็ ใส่ตะแกรงแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์นะครับ 3 ระบบก็จะมีไฟแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไฟบ้านไฟรถนะครับ ก็ไฟแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม 100 แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็เปิด ผ่านแบตเตอรี่อยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิด 13.3 โวลต์นะครับ หรือเช็คสถานะแบตได้นะครับ ตอนนี้ก็ยัง 100% อยู่นะครับ ปีตัวนี้จะเป็นปีใหม่นะครับ ปีใหม่บลูทูธในตัว แต่ลูกค้าอยากได้ FM เพิ่มนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้เสริม เพราะว่าปกติรุ่นนี้จะเป็นปีใหม่และพร้อม FM นะครับ พอหลังๆเขาไม่ทำ FM มา ก็เลยต้องได้เสริมเป็นตัว FM เพิ่มนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวเดียว ฝาบนก็เปิดสวิตช์ได้นะครับ ด้านข้างก็มีหูยกให้2ฝั่งนะครับ แล้วก็ตู้ก็มีล้อเข็นให้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมระบาย4ตัวนะครับ ลมเข้าฝั่งนี้2ตัว แล้วก็ลมออกฝั่งนู้น2ตัวนะครับ ก็จะมีชุดปลั๊กเสียบไฟบ้านนะครับ จะเป็นชุด สวิตชิ่งแปลงไฟบ้านไว้ในตู้นะครับ ซ่อนมาแล้วก็ทำแค่ปลั๊กนะครับ เสียบบ้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ เวลาใช้แบตเตอรี่ก็สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นใช้ไฟรถนะครับ ก็จะทำเป็นขั้ว แดงบวกดำลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วแบบตู้เชื่อมเลยนะครับ จะแข็งแรงกว่าขั้วตัวอื่นนะครับ ลูกค้าเน้นคุณภาพนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ส่วนสายนะครับ สายก็ฝั่งหนึ่งจะทำเป็นหัวคีบเข้าแบตนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะทำเป็นหัวขันนะครับ นี่ก็ชุดปลั๊กไฟ นี่ก็เป็นชุดไม้ลอยนะครับ ไม้2ตัวอันนั้นเป็นขั้วลบนะครับ นี่ขั้วบวกนะครับ ทำแดงดำชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ขันเข้าได้เลย นี่แล้วก็เอาฝั่งนี้ไปคีบแบตนะครับ สายจะทำให้อยู่ที่ 5 เมตรนะครับ หรือลูกค้าชอบเส้นใหญ่กว่านี้ หรือยาวกว่านี้ก็สั่งได้นะครับ แต่ว่า หลักๆพื้นฐานก็จะทำเริ่มที่ 5 เมตรนะครับ หรือลูกค้าบางท่านก็อาจจะ ทำเส้นขั้วบวกไปคีบที่แบต 5 เมตร แล้วก็ทำขั้วลบคีบที่ตัวถังรถได้เลยนะครับ อาจจะใช้ไม่ถึง 5 เมตรนะครับ ราคาก็คิดตามสเปคสายนะครับ เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กทองแดงแท้ทองแดงผสมนะครับ แต่ให้ดีก็แนะนำเป็นทองแดงแท้นะครับ อันนี้จะเป็นสายเบอร์ 16 นะครับ ฝาบนเปิดสวิตช์นะครับ ฝาข้างมีอะไร เดี๋ยวจะเปิดฝาให้ดูคร่าวๆนะครับ เปิดมากไม่ได้นะครับ ฟ้าบนะครับ อันนี้ขับ sub K58 ขับกลางDZ นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ ก็ทำเป็นฝาปิดให้นะครับ ตัวงานเป็นสีระเบิดนะครับ แบตก็ลองแล้วนะครับ ลองมาแล้ว 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่ลดถึง 12 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเปิดด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดฟังพอดีนะครับ ไม่ถือว่าอัดเยอะ แต่ถ้าเปิดเบาๆน่าจะมี 3 วันนะครับผม เพราะว่าเฉพาะแบตก็ 7-8 พันแล้วครับ ถ้าลูกค้าจะถึงก็ทำได้ครับผม ตัวนี้จบกับลูกค้าอยู่ที่ 30,000 บวกนะครับ 30,000 บวก ถ้าเป็นงานแบรนด์ก็มีไป 40,000 กว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกงานไหนนะครับ ถ้ารวมชุดสายอะไรด้วยก็บวกไปตามนั้นนะครับผม ราคาก็คุยกันได้ครับ สนใจก็ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือติดต่อเฟซไลน์ท้ายคลิปครับผม วันนี้ก็ มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้ครับผม อันนี้ก็ test แล้ว